สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
แอฟ ทักษอร เคลื่อนไหวเตือนสติคนไทยหลังเข้ามารุกรานพื้นที่ส่วนตัวของดาราไม่ออกมาแสดงความคิดเห็น จากสถานการณ์บ้านเมืองในตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเริ่มเข้าสู่ช่วงตึงเครียดอีกครั้ง หลังเยาวชนได้ออกมาชุมนุมเพื่อปลดแอก โดยมีเหล่าบรรดาประชาชนอย่างมากมาย มาร่วมกันชุมนุมในครั้งนี้ เพื่อกดดันให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกจากตำแหน่ง นายกรัฐมนตรี ซึ่งต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้เริ่มมีความรุนแรงขึ้น เมื่อทางด้านเหล่าผู้ชุมนุมเริ่มความรุนแรง เมื่อทางด้านกลุ่มผู้ชุมนุมได้ลุกลามไปถึงขบวนเสด็จ พร้อมกับขัดขวางทางและเหล่าผู้ชุมนุมจำนวนไม่น้อยยืนชู3นิ้วระหว่างขบวนเสด็จ โดยทางด้านตำรวจได้ยกระดับความรุนแรงการชุมนุม และได้ทำการฉีดน้ำแรงดันสูง และน้ำสีฟ้าที่ผสมสารเคมี ใส่กลุ่มผู้ชุมนุมเพื่อควบคุมการชุมนุม จากการกระทำดังกล่าวทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในสังคม ซึ่งล่าสุดทางด้านแอฟ ทักษอรก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า มีเป็นร้อยเรื่องที่เราอาจคิดไม่เหมือนกัน แต่ก็ยังมีอีกเป็นพันที่เราต้องคุยด้วยกันได้ นั่นเองล่ะค่ะ